ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อให้กระบวนการถ่ายทอดดังกล่าว เป็นไปตามวัตถุประสงค์และบรรลุผลสำเร็จ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนักถ่ายทอดความรู้ ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เมื่อเรากล่าวถึงทฤษฎีที่เกี่ยวข้องอะค่ะอาจารย์ ตรงประเด็นนี้มีทฤษฎีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรมีอยู่ด้วยกันสามทฤษฎีครับทฤษฎีที่หนึ่งครับก็คือทฤษฎีการเรียนรู้ครับซึ่งหากพูดถึงการเรียนรู้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายใต้สถานการณ์และก็เงื่อนไขที่เหมาะสมครับโดยที่การเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นตลอดชีวิตครับตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับตราบใดที่คนเรายังมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทั้งประสบการณ์โดยตรงแล้วก็ประสบการณ์โดยอ้อมแล้วก็จากการฝึกฝนครับ การถ่ายทอดเทคนิคการเกษตรนะครับมีความเกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กับทฤษฎีการเรียนรู้นะครับซึ่งนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อกำหนดกรอบในการจัดการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรหรือกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับจึงจะต้องคำนึงถึงหลักของการจัดการเรียนรู้นอกระบบนะครับซึ่งยึดผู้เรียนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับและแน่นอนครับเกษตรกรของเรานะครับก็เป็นวัยผู้ใหญ่ครับ ดังนั้นครับการกำหนดรูปแบบและวิธีการถ่ายทอดความรู้นะครับควรจัดการเรียนรู้โดยใช้หลักการยึดการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับโดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางและเข้ามามีส่วนร่วมกับการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริงนะครับ ครับทฤษฎีที่สองนะครับเป็นทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องของทฤษฎีการสื่อสารครับในการส่งเสริมการเกษตรครับนักส่งเสริมการเกษตรควรจะเข้าใจถึงองค์ประกอบของการติดต่อสื่อสารเพื่อให้การทำงานนะครับมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อความหมายครับจำเป็นจะต้องมีแหล่งข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับหรือ source of sender ที่ดีนะครับมีตัวข่าวสารหรือข้อมูลนะครับหรือตัว message นะครับผ่านไปตามวิถีหรือวิธีการต่างๆนะครับหรือตัว channel นะครับไปยังผู้รับข้อมูลนะครับหรือข่าวสารนะครับหรือตัว receiver นะครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนะครับสามารถนำองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีการสื่อสารนะครับเข้าไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินการนะครับกับเกษตรกรเป้าหมายครับซึ่งจะต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับทักษะนะครับต่างๆโดยการนำหลักการและก็องค์ประกอบการสื่อสารเนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลอย่างแท้จริงเลยนะครับซึ่งทฤษฎีตัวการสื่อสารเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าตัวทฤษฎี เอส เอ็ม ซี อาร์ เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยนะครับผู้ส่งนะครับหรือ source นะครับหรือเรียกตัวย่อว่าตัว S นะครับต้องเป็นผู้ที่มีทักษะความชำนาญนะครับในการสื่อสารนะครับโดยมีความสามารถในการเข้าถึงรหัสหรือตัว encode เป็นอย่างดีนะครับประเด็นที่สองครับข้อมูลข่าวสารนะครับ message นะครับหรือเรียกตัวย่อว่าตัว M นะครับเกี่ยวข้องทางด้านเนื้อหาการสื่อสารนะครับแล้วก็รวมถึงสัญลักษณ์นะครับแล้วก็วิธีการนะครับในการส่งข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ประเด็นที่สามครับช่องทางในการสื่อสารนะครับ channel นะครับหรือเรียกตัวย่อว่าตัว C นะครับหมายถึงการที่จะส่งข่าวสารผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับหรือเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับคือการได้ยินการดูการสัมผัสการลิ้มรสหรือการได้กลิ่นนะครับประเด็นที่สี่นะครับก็คือผู้รับนะครับหรือตัว receiver นะครับหรือตัว R นะครับต้องเป็นผู้ที่มีทักษะความชำนาญในการสื่อสารครับโดยมีความสามารถในการถอดรหัสนะครับหรือตัว decode ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีปัจจัยหลักที่มีความสำคัญต่อขีดความสามารถของผู้ส่งสารและผู้รับสารที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จต่อการสื่อความหมายตาม เอส เอ็ม ซี อาร์ Model ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะในการสื่อสาร สอง เจตคติ สาม ระดับความรู้ และ สี่ ระบบสังคมและวัฒนธรรม หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีที่สามกันเลยนะคะอาจารย์ ทฤษฎีที่สามที่เราจะพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับทฤษฎีที่สามนะครับเป็นทฤษฎีการยอมรับครับเป็นเรื่องของกระบวนการยอมรับครับหรือ adoption process ครับเป็นกระบวนการทางจิตใจของบุคคลในแต่ละคนนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่การรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวิทยาการแผนใหม่ตัวนวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่นะครับจนกระทั่งรับนวัตกรรมดังกล่าวแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ครับ อีกทั้งยังเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้และการตัดสินใจของบุคคลด้วยนะครับซึ่งกระบวนการยอมรับนวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่ไปปฏิบัติตามนั้นนะครับจะเกิดขึ้นนะครับในตัวบุคคลหรือเกษตรกรนะครับประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับคือขั้นตอนการตื่นตัวหรือการรับรู้ครับขั้นตอนที่สองขั้นสนใจการหาข้อมูล ขั้นตอนที่สามการประเมินผลหรือการไตร่ตรองนะครับขั้นตอนที่สี่การทดลองทำและขั้นตอนสุดท้ายครับคือการยอมรับนำไปปฏิบัติครับ ครับและในทฤษฎีการยอมรับนะครับยังพูดถึงเรื่องของการจำแนกตามบุคคลเป้าหมายในกระบวนการยอมรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจำเป็นต้องวิเคราะห์อย่างมีระบบนะครับว่าใครเป็นบุคคลที่ยอมรับเร็วปานกลางหรือยอมรับช้าครับโดยจำแนกกลุ่มคนเป้าหมายออกเป็นห้ากลุ่มที่สำคัญนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มหัวก้าวหน้าหรือผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือเรียกว่า innovator นะครับหรือเราเรียกว่ากลุ่มหัวไวใจสู้นะครับกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มยอมรับเร็วนะครับ early adopter นะครับหรือเราเรียกว่ากลุ่มขอดูทีท่า นะครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มยอมรับปานกลางครับ early majority นะครับหรือเบิงตาลังเล นะครับกลุ่มที่สี่ครับกลุ่มยอมรับช้านะครับหรือกลุ่ม late majority นะครับหรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มหันเหหัวดื้อนะครับและกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มล้าหลังนะครับหรือกลุ่ม laggard นะครับหรือ late adoption นะครับเราอาจจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่งอมือจับเจ้าหรือไม่เอาไหนเลยครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่า ในการทำงานส่งเสริมการเกษตร นักส่งเสริมการเกษตรทุกคน ควรจะต้องศึกษาแนวคิด และทฤษฎีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อจะได้มีความรู้มีความเข้าใจ และนำองค์ความรู้เหล่านั้นไปทำภารกิจของตนเองให้สำเร็จ โดยเฉพาะการค้นหาเกษตรกร เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเกษตรกรหัวไวใจสู้นะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่เกษตรกรให้มาเป็นผู้ช่วยในการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตร เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางเกษตรในชุมชนหรือในท้องถิ่น ให้เกิดการยอมรับเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ได้ค่ะ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อจะได้มีความรู้มีความเข้าใจ และนำองค์ความรู้เหล่านั้นไปทำภารกิจของตนเองให้สำเร็จ โดยเฉพาะการค้นหาเกษตรกร เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเกษตรกรหัวไวใจสู้นะคะ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่เกษตรกรให้มาเป็นผู้ช่วยในการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตร เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางเกษตรในชุมชนหรือในท้องถิ่น ให้เกิดการยอมรับเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ได้ค่ะ จากบทเรียนนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดหลักการ และทฤษฎีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ที่นำไปสู่การพัฒนาอาชีพการเกษตรได้อย่างเหมาะสมกับพื้นที่ เหมาะสมกับสภาพความเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเกษตรที่เปลี่ยนไปในทุกมิติได้อย่างยั่งยืนกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นบทที่สองที่จะเป็นการศึกษาถึงรูปแบบกลไกการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร หากเราพร้อมแล้วนะคะ เราไปศึกษาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ